สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube ต้นกับกรบ้านดงหมากไฟครับ
สวัสดีครับ
ไปใส่ไหนก่อน
มาหน่อไม้
มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องเขามาเลาะหาหน่อไม้นะครับเนาะช่วงแลงครับพี่น้องครับช่วงเช้าเข้าไปใส่ไม้ก่อน
ไปหาเห็ด
<laughs> ช่วงเช้าพากันไปหาเห็ดครับไปเลาะเบิ่งเห็ดเนาะครับเนาะ ไปเลาะเบิ่งสองป่าครับกะบ่ทันออกนะครับเนาะ บ่ทันได้เลยนะครับไปก่อนเห็ดบ่ทันออกครับกะเลยกลับมาบ้านก่อนนะครับช่วงบ่ายก็เลยมาเลาะเบิ่งหน่อไม้ครับมาครับพี่น้องครับมาลุ้นหน่อไม้น้ำต้นกันไปก่อนครับสิได้แนวกินแลงมาเนาะครับไปก่อนไป ให้ลุงนาคแล้วตำแก้วกะปิไว้ทาแล้วเด้นี่ <laughs> จักสิได้บ่ได้บุ สวัสดีครับพี่น้องครับมาลุ้นหน่อไม้น้ำต้นเด้อครับวันนี้ก็มาตอนแลงหน่อยก่อนเนาะ อุ้ย เบิ่งหม่องนอกๆก็น่าหน่อยก่อน
เป็นยังโอ้สองนอยแต่ไกลเลย
สองหน่อ
สองนอสองนอ มันนอเขียวเขียว
ครับเป็นยังไงพี่กรณ์ทางนู้น เอานั่งดินไว้ก่อน เอานั่งดิน โผล่ขึ้นน้อยหนึ่งดิ
สวย
ขาวจั๊วะเลยครับ คุณครับนอนหนึ่งครับแดงจึ้งคืงอยู่ครับพี่น้องครับนั่นๆเห็นไหมครับนั่นแดงๆอยู่ในกอนะครับ มันขึ้นกอแล้วครับพี่น้อง มาแล้วอีกก่อนว่าแต่สิบ่พอเนาะนอขึ้นก่อนเนาะ
อืม
นี่ครับพี่น้องครับนอนหนึ่งครับว่าเห็นเลยจังไดบ่ได้ยางออกมาแล้วเนาะแนมไป นี่ออกอยู่นอกๆครับพี่น้อง นี่ ออกอยู่ไกลกออยู่ครับ โอ้แม่นสินอใหญ่อยู่บ่อยก่อน
ใหญ่
โอ้โหคนนี้เห็นไหม
สวยนะ
ฮะ
สวยสวย เป็นยาว
งามๆเลยครับพี่น้องครับ ยังไงก่อน
อ่าสวยสวย
มีอยู่ป่ะ
อืม อืมเรียนจบเลย
น่ะ
อืม
โอ้พี่น้องครับ เลี่ยมชุบเลยครับนะ
อืมเนียน
ข้างในมีอีกนะ
มี
เห็นละสองยอดครับพี่น้องครับก้อนนี่หาบ่ทันตัวได้ครับ หาแข่งกับเวลาครับพี่น้องมื้อนี้ เริ่มสิมืดเขามืดเขาแล้ว ได้ห้ามไปมาตอนเช้าหน่อยก่อนเนาะ สุดยอดเลยก่อนนอนนี่ นอนใหญ่แห้งครับ สองนอนก่อน
ตรงนอ
เห็นไหม
อืมเห็นไหมตรงนอ
สองนอน หาตอนแลงบ่แม่นว่าแดดบ่ฮ้อนเด้พี่น้อง มันบ่แม่นแดดฮ้อนดอก มันอากาศมันอบอ้าวนะครับ เหงื่อย้อยปกๆๆๆ หาตอนแลง นึกว่าแต่สิบ่ฮ้อนครับ ครับพี่น้องครับต้นกับพี่กรก็ออกป่ามาแล้วนะครับเนาะยานมันมืดมันค่ำครับตอนนี้ก็เป็นเวลา5:30แล้วครับพี่น้องครับใกล้สิค่ำแล้วนะครับเนาะก็ใช้เวลาในการย่างป่าก็ประมาณ2ชั่วโมงครับพี่น้องครับพอเข้ามาประมาณบ่าย 3:30ไปก่อนบ่าย 3:30ก็4โมง5โมงครึ่งก็2ชั่วโมงครับพี่น้องครับใส่ก่อนเอาผลงานเข้ามาเบิ่งกันนะได้เกี่ยวบ่มื้อนี้
3:30
นี่นะครับเนาะก็เป็นหน่อไม้ที่ไปหามามื้อนี้ครับ ก็ให้นาคละเฮ็ดแก้วปลาแดก <laughs> แก้วกับปิไว้ทานแล้วครับเดี๋ยวสิไปต้มกินนะครับเนาะนี่ ก็ได้พอกินแล้วครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหน่อที่ว่ามันอันนี้หน่อยก่อนเนาะนี่หน่อนั่งดินอยู่นอกๆนะ2อัน อันนี้เป็นหน่อใส่ท้ายบ่อันนี้หน่อขึ้นกอครับ
หน่อใหญ่
นี่ พอได้อยากได้กินอยู่ครับพี่น้องครับมาบ่โดนครับ ครับพี่น้องครับต้นกับอีกก้อนกับสิพากันกลับบ้านแล้วครับเนาะคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้นะครับพี่น้องครับต้นกับอีกก้อนกลับบ้านก่อนครับเดี๋ยวจังค่อยประกันคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
โอเค